ว้าว มาถึงแล้ว
เร็วบอกคุณพ่อเลยเร็วมาถึงแล้ว
มาถึงแล้วค่ะ อันนี้
ถึงไหนถึงไหนเราถึงไหน
เรามาประจวบอันนี้อะไร
หิวเด็กหิว
รู้ว่าอันนี้รู้ว่า
เราอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์แล้
อยู่ที่อ่าวประจวบนะ
ว ใช่แล้วใช่แล
อ่าวิวสวยม้าก
วใช่แล้ว
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับเด็ก
ทำอะไรวันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เรามาทำอะไรครับ
อันอีกเรามาอีกดีกัน
ๆ มาปิกนิกกัน โอ
เราเราเข้า
้
main point กันเลยดีกว่า
อืม
ฮันทำไมนะ ฮันทำไม
อันนี้อะไรเนี่ยก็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 
ฮันหิวไหม ฮันหิวไหมฮันกินไหม
ดิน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 
<laughs> โอ้วันนี้ถ้าคุณแม่ทำเมนูพิเศษมาด้วยนะเดี๋ยวชี้อยากเห็นไหม
อยากเห็น
โอ้โห ไหนเดี๋ยวโชว์ตะกร้าก่อน ตะกร้าสวย
คุณแม่ทำเมนู
ตะกร้าสวย โอ้โห ไหนกล่องสีแดงนี่ของใครครับ
ของ
มากินกันดีกว่ามาแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนั้นมันเป็นของหวาน
อ๋อเก็บเก็บเก็บตะกร้าของหวานก่อน
ของหวานเราจะวางไว้นี่เราเก็บไว้ในนี้ก่อนใช่
เก็บตะกร้าของหวานก่อนโอ้ เด็กๆรื้อของหวานออกมาเต็มเลย
ใช่ใครหิวเรายกมือขึ้นใครหิวยกมือขึ้น
อืม
อ่า ว่าแต่น้ำหนูอยู่ไหนเนี่ย
น้ำตะกร้าน้ำอยู่ข้างนอกเนี่ย
อ๋อโอเค พร้อมนะ พร้อมนะ นี่
อ่า ไหนของใครบ้างเลย
เราจะมาปิกนิกมินิมินิในรถนะคะ โยฮันอันนั้นมันไม่เกี่ยว
ต้องแบบนี้
อันอยากเลยนะเอาฮันไม่กินแล้วหรอ ฮันไม่กินแล้วหรอ
ไหน โอ้โห คุณแม่ทำมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็เกินไป
อ๋อโอ้โห ข้าวกล่องของแต่ละคนน่ากินจัง
อ่า
ของใครอ่ะ
อ่า เก็บตะกร้าก่อน
รูป
อ่า
อ่าตะกร้าไปวางตรงนู้นก่อนใดๆที่ไม่เกี่ยวกัน อึ๊บอ่ะ มา
ไหน
คุณพ่อจะนั่งไหน
ไหนของของพี่ชี้เป็นกล่องไหนครับ
ไอรอน
อ๋อ
ของ
แมน
กล่องไอรอนแมนเหรอ
พี่ชี้เป็นไอรอนแมนไหนเปิดเลยเปิดเลย
ไหนเปิดให้ดูซิเปิดเบาๆ
นี่ของน้องโยฮัน
โอ้โห มีชุดอาหารเต็มเลย
อ่า นี่ นี่มาดูกัน
อันนี้เป็นอะไร
ว้าวว้าวว้า
โอ้โห
วโห
ไหนดูใกล้ๆซิ ไส้กรอกพันเบคอน
อัน
โอ
อันจริง้
นี่อันนี้ของโยฮันโยฮันมีช้อนด้วย
อันแบบว้าว อยาก
นี่ช้อนกับส้อมอ่ะโยฮันถือไว้ พี่ชี้มามามา ช่วย
เราเชียร์กินกัน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวสิอย่าใช้มืออย่าใช้มือ รอก่อนอันนี้ของพี่ชี อ่า
อันอันดับอันไหน
ว้าวโยอันใจเย็นๆลูกรอก่อน
<laughs> เด็กๆสบายเลยนะ <laughs>
เด็กจะกิน
อ๋อโอ้โห
โอ้โห
เปิดเรียงให้หมดโอ้โหข้าวอัด
ข้าวไหว้พระ
ข้าวอัดแน่นเลยเป็นข้าวปั้นญี่ปุ่นเลย
เออนี่ของโยฮันอ่ะเราเปิดอันนี้ก่อน
อืมหอมไหมครับ หอมไหมครับพี่เจ
เปิดอันนี้ก่อน
ไหนอันนี้เป็นอะไรเออ
ฮิปโปโปฮิปโปโป
ฮิปโปโปข้างในบรรจุด้วยอะไรโอ้โหไข่ดาวเด็ก
นี่ ไข่ดาวกับกะเพราเพราะมันคือกะเพราไง
ๆอ๋อกะเพรากับไข่โอ้ย
เออมันต้องมีไข่ดาวนิดนึงป่ะ
มันกินแล้วมันไม่ไหวแล้ว
อยากกินอันนี้
เดี๋ยวใจเย็นฮันนี่นี่อันนี้ของน้องโยฮัน โอ้ นี่ไ
ไหนของ
อยากกินอัน
ง
น้องโยฮัน
นี้อยากกินอันนี้ที่สุดอยากกินที่สุด
ของน้องโยฮัน อ่า
ได้กรอบอ่าแล้วของผู้ใหญ่ล่ะ
อยากกินที่สุ
ได
ด้
มีซอสด้วยนะ
ไม่อยากเอาอันนี้
นี่ของผู้ใหญ่คืออันนี้
ไม่อยาก
อืมพี่ชี้อร่อยโอ
ไม่อยากเอาอัน้นี้อยากเอาที่
ป๊าป๊าเป็นสีขาวแล้วกันเนาะ
น่ากินจังเลย
เอาที่สุด
ได้ได้ได้กิน
อ้าวไม่มีต้มเหรอ
เราพัฒนาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะ
อืม นอกจากตะกร้าของคาวยังมีตะกร้าของหวานอีกโอ้โห
ใช่เดี๋ยวเราค่อยกินกัน
เราเที่ยวแบบไร้การสัมผัสเลยนะ
ใช่
อืม
อ่า เราเตรียมกันมาแล้วนะ
อ่าเตรียมพร้อมอ่าให้น้องฮันกินก่อนเลยได้อืม
เอ๊ะ นี่นี่ของป๊าป๊า
ไหนโอ้โหน่ากินจังเลย
เต้าหู้ผัดพริกเกลือ
โอ้ไม่ต้องผัดพริกเกลือ
เต้าหู้กุ้งใช่
โอ้โห
ผัดพริกเกลือ
น่ากินไม่ไหวแล้วหอม
นั่นคนนั้นไม่รอแล้วอ่ะ
โอ้เรายังมีเกี๊ยวปลามหาชัยอีกเนี่ยโอ้ย
ไม่รอแล้ว
<laughs> คนนู้น
ไม่รอแล้วอ่ะ เดี๋ยวมามาช่วยใจเย็นใจเย็น
อ่า เดี๋ยวพักเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเกี๊ยวปลาแป๊บนึง
อ่ะพี่ชี้พอ
เด็กๆเริ่มกินกันแล้วเหรอครับ
อร่อยจัง
ไม่รอช้า
อร่อยไหมฝีมือคุณแม่อร่อยไหมโยฮัน
นี่เกี๊ยวปลา
อืม เกี๊ยวปลาราดน้ำจิ้มไปเลย
เดี๋ยวราดให้ก่อนได้ไหมคนเด็กหิวมากเลย
ได้ได้ป้อนเด็กก่อน
ณจุดนี้คือเด็กหิวมาก
นี่เกี๊ยวปลามหาชัยเราแวะซื้อกันก่อนมา อืม
โอ้
ไหนไหนดูอันอันอ้ำก่อน
อ้ำเร็วอ้ำนี่เอาหมูด้วย
ไม่เคย
กินแต่ไส้กรอกไม่ได้นะลูก
เรากินแต่ไส้กรอกไม่ได้แล้ว
เนี่ย อ่ะ
หมูยอก็อร่อย เอาเอ็มแจกจัด
มันไม่ชอบช้อนนี้แบบนั้นเปลี่ยนช้อน
เออขอน้ำหน่อยได้ น้ำอยู่ไหนคะ
น้ำพี่ชีด้วยครับ อ่ะมา
เอ็มอยู่ไหน
นี่มาอ้ำ อ้ำ อ้ำ อ่ะไม่รอช้าแล้วหิว อ่ะพี่ชีตักข้าวกินด้วยสิครับลูก
กินเลยครับลูก โยฮัน เอาข้าวโยฮันให้หมากินได้ไหม
ไม่
ครับ ทำไมอะโยฮันห่วงเหรอลูก อ๋องั้นโยฮันรีบกินเร็วกินข้าวเร็วเคี้ยวเร็ว ไม่งั้นเดี๋ยวเอามาให้หมากินนะ เร็วหมาจะแย่งข้าวโยฮันแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
กลัวหมาแย่ง
กลัวหมาแย่งข้าวเหรอลูกอ๋อรีบกิน
กลัวหมาแย่งข้าว ได้ได้ ยังยังยังไม่แบ่งให้โยฮันกินก่อนเราค่อยแบ่ง อ่ะ
ทำไมด้วยด้วยทำไมด้วยด้วย